ตรวจรับงานตั๊ว เป็นหัวหน้าแหม ลูกน้องเฮ็ดเสร็จได้เลยนี่ มาครับพี่น้อง ตรวจรับงานได้นี่
มันผ่านอยู่บ่ มันผ่านอยู่บ่
อ๋อ ก็ต้องตรวจตั๊ว เป็นหัวหน้าเนาะ
มาเบิ่งเช็คซะก่อน มันผ่านโปรอยู่บ่นี่
หืม
มันผ่านโปรอยู่บ่
ก็สิผ่านตั๊ว แล้วแต่หัวหน้าล่ะเนาะ
โอ้ย
หัวหน้าว่าผ่านก็ผ่านตั๊ว เป็นไงครับ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว ให้เบิ่งซะก่อนแน่ โอ้ แสดงว่ายังต่อเบิดได้นี่เนาะ
โอเค
โอเคอยู่นี่ต่อไว้ส่ำนี้แล้วบ่
มึงปรับเลย โอ้ย อันนี้ก็
คือบ่เฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่
อันนี้ก็ไฟชั่วคราวเฮ้ย
มันบ่แม่นชั่วคราวหรอก โอ้ แต่อันนี้มันติดฝ้าเนาะ
ไฟชั่วคราวเนี่ย แต่ว่าใส่ชั่วโคตร
โอ้ เบื่อเด้เนาะ ซั่วสิแล้ว
แล้วปลั๊กพุ่นเด้ซั่นน่ะ ตรวจให้มันครบแหม โอ้ ตรวจรับงานก็ได้เนาะ
โอ้ย ก็จะให้มันครบนี่แหละ โอ้ย ปวดกระบาลมันเด้
ก็จะให้ครบตั๊ว 8 นาทีมันยังบ่ได้ครบอยู่ ครับ ตรวจ ก็ตรวจ ก็ตรวจให้มันตรวจรับให้มันได้เลยไหมเฮ้ย
อันนี้ก็ไว้ต่ำแน่นี่
ฮะ บ่ต่ำนะ
ไฟนี่ไว้สำหรับไอ้ตั้งโต๊ะคอมบ่
แม่น นั่นน่ะคอมน่ะ
มุมนี่คอม
เช็คทุกจุดในแม่ล่ะ ไฟมาบ่ล่ะ โอ้ย ตรวจรับงานก็ได้เนาะ
โอ้ย ก็ให้เบิ่งให้พิจารณาเบิ่งแน่
เป็นไง ผ่านอยู่บ่เดิน
เบิ่งสายฟงสายไฟมันเรียบร้อยอยู่บ่ พอใช้ได้อยู่
เป็นไงครับหัวหน้าครับ
ห้วย ฟ้าวแม่แง่เบิ่งซุหมู่ก่อนแม่เฮ้ย
อันนั้นคง
แง่เบิ่งซะก่อนเนี่ยเป็นหยัง
อันนั้นคงบ่น่าแง่นะมั้งครับหัวหน้าครับ เสียบปลั๊กโทรศัพท์อยู่ปานนั้น
อ๋อ
ชาร์จไฟเข้าก็เข้าตั๊วครับหัวหน้าครับ เข้าอยู่บ่ครับหัวหน้าครับ
โอ้ มันก็เข้าอยู่เนาะ โอ้ แม่นความเจ้าเนาะ
เป็นจังใด เป็นจังใด ไอ้การเดินท่อนี่ไหม การเดินท่อ
การเดินท่อนี่ก็ มันอย่าเล่นจนเกินไป
โอ้ อย่าเล่นจนเกินไป
เพราะว่ารู้จักอยู่ ไอ้ลวดลายลีลาท่าทางนี่ มันก็เวิร์กอยู่ เข้าท่านี่ก็ผ่านอยู่ดอก
บ่ผ่าน
แต่ว่ามันอย่าลีลาให้มันมากไป ให้มันเรียบๆ แหน่ จักเล็กจักน้อยแหน่
ลีลาจังใดครับหัวหน้าครับ
ว้าย มันโค้งไปโค้งมา โค้งหน้าโค้งหลัง แต่ว่ามันก็งามอยู่ บ่แม่นเฮาเบิ่งรายละเอียดอยู่นี่ แต่ว่าสิติหม่องนี้ล่ะ
ติไปเฮ็ดหยัง ติหยังครับหัวหน้าครับ เป็นไงครับ
นี่มันบ่อยาก
พิจารณาเบิ่งตั๊ว
ดี มันบ่แม่นหยัง หม่องนี้ก็คือบ่ให้มันแจกขอบชิดผนังโลด คืออยากให้มันถ่าง คืออยากให้มันมีช่องโหว่แท้
แม่นบ่
มันบ่แม่นจั่งใด เบิ่งธรรมดานี่จุดนี้ เฮาก็ต้องให้มันเรียบเข้าไอ้พื้นเลย เพื่อว่าบ่แม่น เบิ่งให้มันสบายตาเลยจักหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าก็ดีคือกัน ลูกเล่น
บ่แม่นลูกเล่นครับ ผมดัดบ่ได้ครับ
อ๋อ
ผมได้ส่ำนี้ครับ
โอ้ ความสามารถมีแค่นั้น
แม่นครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เอ้ย พี่เอาสปริงดัดท่อให้หัวหน้าดำผมหน่อย หัวหน้าดำตรวจงานอยู่เนี่ย เขาบอกว่าดัดลวดแบบ ดัดท่อแบบลวดลายขนาดที่เขาบอกอะ จะลองให้เขาดัดดูนะหัวหน้าเนี่ย
มันบ่แม่นแต่ว่าดัดมันก็น่าจะนั่น เพราะว่า โอ้ย คันหัวนี่
ความสามารถผมได้แค่นี้ครับ
บ่ ผมก็บ่เคย แต่ว่าระบบไฟผมก็บ่ค่อยนั่นปานใด เพราะว่าลูกเล่นผมบ่ค่อยหลาย เพราะว่าระบบไอ้สมัยใหม่ ผมมีแต่ระบบสมัยเก่า บ่ได้แบบท่อเดินสายไฟเป็นจั่งซี้
โอ้ ความสามารถผมมีแค่นี้ครับ
ผมมีแต่เอาแบบสายแบบสายเมนตัวใหญ่ๆ สายเปๆ นะ เท่านั้น อันนี้ตัวติดกิ๊บ อันนี้มันบ่แม่นติดอันหยังวะ อันนี้เขาเจ้าฮ้องก้ามปูบ่หรือว่า
แม่นครับ ก้ามปูก็ ก้ามปูบ่แม่นธรรมดานะนี่นะ ก้ามปู ก้ามปูไอ้อันนั้นเนาะความได้นี่ ปูหยังกับปูอลาสก้า
ครับ แสดงว่าโปรนี้ก็มันจะ
ตลับเมตร
99.99% นะครับ
ตลับเมตรนี้เนาะ
อยู่ข้างบนครับ
ตลับเมตร เดี๋ยวเปิดเบิ่งซะก่อน โอ้ แต่มันเปิดตรงนี้ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเฮ็ดให้ดีกว่านี้ครับ
บ่ แต่ว่าอันนี้ก็การพอได้อยู่ 99.99% เดียวก็ถิ่มไปซะ
เดี๋ยว
มันก็ผ่านโปรอยู่
โอ้ เข้าได้ครับ
เข้าบ่ได้แล้ว
เมตร 20 ก็เข้าบ่ได้ด้วยนะ
มันเนี่ย
เอา รับของ รับของหัวหน้า มาแล้วฝ้า
ปล่อยครับ
อุปกรณ์ทำฝ้า
ปล่อยครับ ปล่อยครับ
พัดลมพุ้นน่ะ ข้างหลังพุ้นน่ะ
ข้างหลัง เหมือนทางเขา เหมือนเขาเหยียบเขาอยู่พูดไว้กลางๆ เลย ทำยังไงวะ
เอ้า เอ้า ก็แฮงเหยียบตัวบัดนี้ ทางเข้าตัวนั้น ก็ขวางไว้ทางพุ้นแหม
เออ
สุดยอดเลย
หาวิธีเข้านี่วะ
สวยต้อม สวยต้อม
ถอดประตู
นี่ดิ
ถอดประตู
ฮะ
ถอดบ่ได้บ่ประตู บานกลางมันเลื่อนบ่ได้ ต้องถอดได้แม่
มันสิ
แต่มีอย่างเดียวต้องเอาเข้าทางพุ้น
เมตร 10 เซน มันเมตรยี่
เก่งเด้อครับหัวหน้าครับ ลองคำนวณมึงดูว่าจะเอาเข้าทางใด
โอ้ย เอาเข้าทางมันบ่ต้องมาก บ่ต้องพี่หรอก เอาเข้าทางมัน เขาเนี่ยที่นี่มันก็สิบ่นั่น
เอาเข้าทางใดดีครับ
โอ้
ทางไหนแล้ว ทางพี้
เข้าทางนั้นน่ะถือว่าดีที่สุด
แม่
ปลอดภัยที่สุด นี่ไง
เอากะ ก็ตรวจรับงานเฮ้ย โอ้ย ก็ให้เพิ่นเบิ่งว่าเป็นจั่งใดการเดินท่อ การไฟ
อ๋อ ฝีมือนี่มัน 99.99 อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ยังบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าต้องติดฝ้า เพราะมันจะบ่เห็นเลยเบิ่ง คือว่าฝีมือนี่สุดยอด คือว่ารับงานได้สบายๆ ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อได้
บ่ ผมบ่รับงานเลยครับ
รับบ่รับก็ซ่าง
หัวหน้าจะรับเองบ่
บ่ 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 ผมน่ะเบื่อปวดกระบาลนำ
นี่นะ เบื่อหัวหน้าติแม่หม่องนี่แม่ อยากให้มันแจบกับผนังมันได้ไหม มันดัดลงไปบ่ได้
มันก็ต้องติ
มันดัดลงไปบ่ได้ครับหัวหน้า
มันดัดบ่ได้ มันบ่ต้องจำเป็นต้องให้เป็นลูกเล่นจังซั่น
เอา จะให้มันเป็นจังได๋ครับหัวหน้าครับ เอา
บ่ให้เป็นจังได๋ เฮ็ดจังได๋ ดัดมาก็ต้องวับเข้านั่นเลย แล้วก็โค้งมาปรับมานี่
ปรับไปพุ้นเลยแม่นบ่
ครับ
บ่ต้องโค้งจังซั่นเลยแม่นบ่
บ่ บ่ บ่ต้องโค้ง อย่าไปแสดงช่องโหว่ให้เขาเห็น มันสิเบิ่ง มันดูไม่ดี
เพราะแล้วเวลาหัวหน้าจะแทงสายจะแทงจังได๋ครับหัวหน้าครับ
เอ้า
มันหักคักกระดอครับหัวหน้าครับ
มันบ่หักกับมุมเจ้าองศา เจ้าเจ้าองศา
ผมก็ได้ซ้ำนี่แล้วของผม
90 องศาครับ เพราะว่ามันบ่ได้ก็ต้องไปปรับไอ้ช่องโหว่เรื่องหลา หาเอา มันก็ได้อยู่ เวียนมา โอ้ย ก็คือว่าละ เพราะว่าเวลาเฮ็ดนี่ มันต้องใช้ความคิด มันก็คือว่าแหละ คันว่าตอนแล้วนี่มันเว้ามันง่ายอยู่ แต่ว่าเวลาเฮ็ดนี่ มันบ่ได้ง่าย เพราะว่ามัน จุดประเด็นมันคืออยู่การเฮ็ด
แม่นครับ
แม่น เพราะว่าผมนี่เว้านี่เว้าได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าขาดเปอร์เซ็นต์เดียวก็บ่มีวิธีแล้วขาดตอนนี้ น่าจะโอเคแล้ว
หัวหน้าชมครับ เออ ครับ
เพราะว่าไอ้เหลือแต่ว่า ยังบ่ถึงขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เพราะว่าต้องติดฝ้าติดหยังซะก่อน แล้วจั่งถึงขั้นตอนการติดตั้งระบบให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ถ้าเบิ่งผลงาน เก็บงานเถื่อสุดท้ายแล้วครับติดฝ้าติดอย่างให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วก็จังมาเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นแนวใด
โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับ แต่อย่าลืมเด้ออัน